เบิดที่อื่นนะครับอาจสินอนแล้วหรือว่า
ไอ้ยังก็สามสิบเจ็ดยังบ่ทันมีคนสนอยู่เด้
คือลูกๆหลานๆ
ครับสอง
ปลาทูเบิดไป
เพิ่นบ่เคยเบิ่งบ่เป็นครับ
กับสามนี่นะ
เอกนายกใหม่อยู่
เอาขึ้นมาอย่างเห็นไหม
เออ
มาเบิ่งจังหวัดเก่าเขตเลือกตั้งในจังหวัดศรีสะเกษครับ
อยู่เขาเลยสรุปเขาได้จักเสียงได้จักคะแนน
ว่านะครับว่า
โอ้ยน้ำมันเป็นที่ดึงยืนพูดระบอกสองร้อยผมนะ
โอ้ยลงทุนเป็นหมื่นล้านมัน
เพราะเขามาเขาซื้อได้เนาะ
แชมป์เก่า
ส่งเท่าไรจะเนี่ย ส่งนะ
เริ่มที่เขตหนึ่งครับเขตหนึ่งจังหวัดศรีสะเกษของเฮานะครับเป็นเขตหนึ่งที่
มันยังได้อยู่เนาะคน
อยู่ในพื้นที่ของอำเภอเมืองครับซึ่งเหลือจากอำเภอวังหินบางส่วนครับสี่ตำบลคือตำบลทุ่งสว่างตำบลท่าตำบลบ่อแก้วและตำบลดูสูง
นอนคู่นี่แหละบ่เลือกบ่ตาม สเปค
สองพันสองร้อยยี่สิบ
ปลาทูหนูหมดแล้ว
ผู้ที่ได้คะแนน
ทู
ปลาทูมันเอาไปแล้ว
นี่อยู่นี่หนังมันถึงอืดนี่ เอาแค่โต
ครับ
ตัวเดียวว่าจะไปกิน
คะแนนนำในตอนนี้ครับ สี่หมื่นสี่พันแปดสิบแปดคะแนนครับ
เอาไปแล้วก็ได้
อีกจะน้อยว่านี่ให้มันเจ้าสิไปตอนนี้บ่
เอาตัวอื่นบ่เป็นหยังเอากินตัวอื่นอันนั้นน้ำก้น
นายคณิตเพื่อรัฐ
อยากให้มันหอมๆน่ะนะ เออปลาดุกข่อยลืม
นี่นี่เขาก็เปลี่ยนใจแล้วนี่ก็แล้วตัวนี้
เออเอา
ส่วนอันดับที่
มันใหญ่
ข่อยก็ลืมปลาดุกเจ้า
ต้นกับนายสุเกษมเรื่องนะครับได้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสาม
ลืมข้าว
หนูเอาข้าวเหนียวที่ห้าบาทนะ
เอาอีกบ่
เพราะเอาเท่านั้นหลังก็คนกิน
หนึ่งสามของแต่ละเขตครับ
ก็ก็แค่ตะงองแงงแงมันก็เลยลืมหมด แล้ว ไปเพิ่นเพิ่นเห็นเจ้ายางมากข่อยก็คือได้ด้วย
ได้เอาให้หนูน้ำได้ห้าบาท
เก่า ส่วนเขตที่
สามสิบห้าทอนสิบห้าถึงเนาะ
พื้นที่ในพื้นที่
โทษเบอร์ข่อยเนี่ยสมองข่อยไม่ดี
นะครับอำเภอหนองเกียง
เล่นไม่เลย
และอำเภอโนนคูน บางส่วนครับเฉพาะตำบลบกและตำบล
เนี่ยเพื่อนดี อยู่ว่าลองกิน
เลือกตั้งเป็น
มื้อนี้เขายังรั่วแห้งเลยจ้ะ
เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าคน
ที่มึงมาตัวนึงแล้วครับเปลี่ยนใจ
สุดก็คือ
รู้แล้วละ
นะครับนายสุ
โอ้เอาปะนี่
ครับได้สามหมื่นสองพัน สองร้อยสี่สิบเอ็ดคะแนนครับ
ถุงอะไร แซ่บ
สุกไป
โอ้โหเขาถามมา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 ไอ้
เก่า
แกะเบิ่งมันนุ่มแสดงว่ามันสุก
ประดิษฐ์กับใจสองหมื่นเจ็ดพัน
เอาตัวอ้วน
สองร้อยหกสิบคะแนน
เอาตัวอ้วน
สามหมื่นสองพัน
จ้ะ
เจ็ดพันสองร้อยหกสิบสี่คะแนนครับจะห่างกัน
โอ้ยผักผู้หวานมาแล้วเด้อ
คะแนนครับ ส่วนอันดับที่สามครับเป็นผู้สมัครจากพรรคประชาชนครับนายสุจิรัตน์บุญศักดิ์นะครับได้เจ็ดพันเก้าสิบเก้าคะแนน เขต ตั้งที่สองครับอย่างบ่เป็นทางการก็คาดว่าสิมีการลบแชมป์เก่าครับ
เพื่อเอาข้าวเหนียวให้หนูหรือเปล่า โอเค
ส่วนเขตเลือกตั้งที่สามครับเขตเลือกตั้งที่สามนี่เป็นเขตเลือกตั้งที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอศรีรัตนะทั้งอำเภอครับอำเภอเบญจลักษ์ทั้งอำเภอ อำเภอโนนคูนนะครับยกเว้นตำบลบกกับตำบลโพเพราะว่าเป็นอยู่ในเขตเลือกตั้งที่สองแล้วก็อำเภอกันทรลักษ์ครับบางส่วนนะครับเฉพาะตำบลภูเงินตำบลกระแซงตำบลปราสาทและตำบลจานใหญ่ ที่อยู่ในเขตสามครับจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกหนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันคน สำหรับเขตสามครับเขตสามนี่นะครับ ผู้ที่ได้คะแนนนำสูงสุดนะครับอันดับหนึ่งก็คือนายธนากิจไพบูลย์ไทยนะครับจากพรรคภูมิใจไทยได้หาหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบสองคะแนนครับอย่างที่หนึ่งกับหาหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบสองคะแนน ส่วนอันดับที่สอง
ปลาทูเท่าไหร่เอ่ย
อันดับที่หนึ่งเป็นแชมป์เก่าครับคาดว่าจะ
เก้าหามันนั่น
รักษาแชมป์ได้นะครับอย่างบ่เป็นทางการก็คือสามารถรักษาแชมป์ได้
สามสิบ ลงไปก่อนเด้ออยากกิน
กับผลคะแนนหาหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบสองคะแนน
เอาข้อให้หนูได้สามเด้อ
โอเค
อันดับที่สองครับ
เดี๋ยวหนูค่อยกลับมา
ได้เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบแปดคะแนนครับถือว่าทิ้งห่างกัน
ปิดมาก ข้าวเหนียวสิบบาทค่ะ
สี่หมื่นก่ว่าคะแนนครับก็คือ
ไก หมูหมูหมูดีค่ะแล้วก็ตับ
ผู้สมัครจากพรรคประชาชนนะครับนาย
เอาวะ
เอาอยู่เอาอยู่ค่ะ
จำลองบุญชม
เจ้าบาท
สิบค่ะ
เอาเขาที่บาท
ส่วนอันดับที่สามครับจากพรรคเพื่อไทยครับนายธีรวุฒิบุญสุขครับ
เอาเขาที่บาทครับ
หนูโอนเลยค่ะเดี๋ยวหนูถึงที่
ได้แปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าคะแนน
ได้ได้เลย นี่ครับแปด
นำรับอันดับสองกับอันดับสามจะ
อุ้ยเจ้าจะมาเจ้าโจน้อง
ห่างกันอยู่ประมาณหนึ่งพันคะแนน
สิบ
เอาแล้ว
ส่วนอันดับ
บาท
เอาแล้ว
หนึ่งทิ้งห่างอันดับสองไปเลยครับประมาณสี่หมื่นคะแนนสำหรับเขตเลือกตั้งที่สาม
สามสิบบาทครับ
ครับ
แต่ยังเป็นถือว่าบ่เป็นทางการแต่ยังว่ารักษาแชมป์ได้ครับสำหรับนายธนากิจไพบูลย์
สามสิบค่ะ
เอาวะเนี่ย
ภูมิใจไทยครับ
สามสิบจ้ะ
มันฮอดอื้อ
ส่วนอันดับที่สี่ขออภัยครับส่วนเขตเลือกตั้งที่สี่นะครับเขตเลือกตั้งที่สี่นี่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอ
อะไรนะคะ
ครับผมครับ
กันทรลักษ์นะครับ ยกเว้นเฉพาะตำบลภูเงินตำบลกระแซงตำบลปราสาทและก็ตำบลจานใหญ่ซึ่งเป็นอยู่ในเขตเลือกตั้งที่สาม เขตเลือกตั้งที่สี่นี่ผู้มีผู้มีผู้มีสิทธิ์ครับหนึ่งแสนสองหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าคนครับ สำหรับผลคะแนนนะครับนับคะแนนแล้วนะครับเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับทุกๆเขต เขตเลือกตั้งที่สี่นะครับผู้ที่ได้คะแนนนำก็คือนายกิตพลไฟสรณกุลนะครับจากพรรคภูมิใจไทย
สาม สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ
ได้สี่หมื่น แปดร้อยสามสิบเอ็ดคะแนนครับ อย่างเป็นสี่หมื่นแปดร้อยสามสิบเอ็ดคะแนน
ห้าสิบ หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบยังอยู่สิบบาทร้อย
ส่วนอันดับที่สองครับ เป็นแชมป์เก่าก็คือนายสุวิน
นี่ก็แค่บอก
ธีรประเสริฐจากพรรคกล้าธรรมได้หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าคะแนนถือว่าต่างกันสองหมื่นกว่าคะแนนครับ
แล้วแกนี่บอก
ส่วนอันดับที่สาม นะเป็นผู้สมัครจากทางพรรคพลัง จากทางพรรคประชาชนครับขออภัยครับพรรคประชาชนนายวันลบ วันธมา ห้าพันเก้าร้อยหกสิบห้าคะแนน
หนึ่งสอง เก้าห้าครับ
สำหรับเขตเลือกตั้งที่สี่ก็อย่างบ่เป็นทางการก็คือมีการล่มแชมป์เก่าเกิดขึ้นครับ
ลองอีกอันนึงบอกให้มันได้สามสิบ
ส่วนเขตเลือกตั้งที่ห้านะครับเขตเลือกตั้งที่ห้านี่อยู่ในเขตพื้นที่ของ
งงไปตีละมีคนกินให้มั้ย
สี่ห้าตอน
อำเภอขุนหาญทั้งอำเภอ
ตอนสี่ห้าเนาะ
และก็อำเภอภูสิงห์ทั้งอำเภอครับ
อ่า แม่นบอก
ที่นี่มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบแปดคนครับ ผู้ที่ได้คะแนนนำสูงสุดครับก็คือนางสาวชินตะวันไตรสรณกุลครับได้ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบห้า คะแนนนะครับ ที่จริงก็ถือว่าเป็นแชมป์เก่านะครับเป็นผู้ที่ชนะการเลือกตั้งเทื่อที่ผ่านมาเป็นการเลือก
นี่สรุป
รัฐบาล
ตั้งซ่อม
เอาไปเลย
แต่ว่าถ้าการเลือกตั้งทั่วไปทั่วประเทศเมื่อปี
บ่เอา
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เอา
นะครับ
เออว่าล่ะ
เอาอีกอู้
ผู้ที่ชนะการเลือกตั้งก็คือท่านอมรเทพสมหมายจากพรรคเพื่อไทยนะครับแต่ว่าท่านได้ถึงแก่กรรม
โอ้ยังไง
ก็ได้มีการเลือกตั้งซ่อมเลือกตั้งใหม่ก็เป็นผู้ที่ชนะก็คือ นางสาวชินตะวันไตรสรณกุลครับ ชนะก็ถือว่าเป็นแชมป์เก่า เทื่อล่าสุดเทื่อนี้ก็ถือว่ารักษาแชมป์ได้นะครับอย่างบ่เป็นทางการก็คือได้คะแนน สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบห้า คะแนนครับ ส่วนอันดับสองครับได้ สองหมื่นห้าพัน สามร้อยเก้าสิบสี่ คะแนนครับก็ถือว่าทิ้งห่างกันประมาณ นะทิ้งห่างกันประมาณ หมื่นสองพัน นะครับประมาณ หมื่นสองพัน คะแนนนะครับส่วนอันดับที่สามนะครับเป็นผู้สมัครจากพรรคประชาชนครับนายพรทิพย์รักษาทรัพย์ได้ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยหกสิบสามคะแนนครับ
ลูกจ้ากินหยังวะ
เขตเลือกตั้งที่ห้าก็ถือว่ารักษาแชมป์ได้ครับ
ชมหยังอ่ะ เดี๋ยวบอกยังก่อน
เขตเลือกตั้งที่หกนะครับเขตเลือกตั้งที่หกอยู่ในพื้นที่ของนะครับ เขตเลือกตั้งที่หกอยู่ในพื้นที่ของ อำเภอขุขันธ์ครับ แล้วก็อำเภอไพรบึง เฉพาะตำบลสำโรงพันธ์นะครับย้ำกันอีกทีหนึ่งอำเภอไพรบึงนี่เฉพาะตำบลสำโรงพันธ์ส่วนอำเภอขุขันธ์ทั้งอำเภอนะครับ มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด คน เขตเลือกตั้งที่หกนะครับ ผู้ที่ได้คะแนนนำสูงสุดก็คือ นายนะครับ ผู้สมัครจากพรรคภูมิใจไทยครับนายคชศักดิ์สิริรัตนมานะวงศ์ ได้คะแนน สองหมื่นหกพันสองร้อยสิบเอ็ด คะแนนครับ อันดับที่สองครับนายวีรพลจิตสำริดจากพรรคเพื่อไทยครับแชมป์เก่าได้ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คะแนน อันดับหนึ่งกับอันดับสองนี่ทิ้งห่างกันบ่ถึงนะครับ เป็นได้ว่าประมาณนะครับประมาณสองร้อยคะแนนครับ ถือว่าสูสีกัน อาจจะสูสีที่สุดในเก้าเขตนะครับทิ้งห่างกันแค่สองร้อยคะแนนนะครับสองร้อยนิดๆนะครับอันดับหนึ่งกับอันดับสองนะครับอย่างบ่เป็นทางการตอนนี้ก็คือครับถึงการล้มแชมป์เก่า แชมป์ใหม่ก็ แชมป์ใหม่แบบบ่เป็นทางการก็คือจากพรรคภูมิใจไทยครับนายคชศักดิ์สิริรัตนมานะวงศ์ครับ ชนะ หมาย อันดับที่สองครับนายวีรพลจิตสำริดพรรคเพื่อไทย สองร้อยกว่าคะแนนส่วนอันดับที่สามครับของเขตเลือกตั้งที่หกก็คือนายธรรมศักดิ์เรื่องไส้จตุพรนะครับจากพรรคประชาชนได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย
เลิกลงไป
แปดสิบ หกคะแนน
บอกให้ฟังเถอะ
สำหรับเขตเลือกตั้งที่หก
ออกว่างัวนั่น
ยังยัง
เขตเลือกตั้งที่เจ็ดครับเขตเลือกตั้งที่เจ็ดนี่
แม่นบ่หรอกว่ากันบอกนั่นน่ะสามสิบบาท ก็ต้มอ่ะ
อยู่ในพื้นที่ของนะครับอำเภอปรางค์กูอำเภอภูยูนะครับอำเภอไพรบึง ยกเว้น ตำบลสำโรงพันครับถึงจะอยู่ในเขตเลือกตั้งที่
เดี๋ยวจะโต
ตัวเดียวหันสิไปมือ
หก อำเภอ วังหินครับยกเว้นตำบลทุ่งสว่างตำบลท่าตำบลบ่อแก้วและก็ตำบลบุสูงซึ่งจะอยู่ในเขตเลือกตั้งที่หนึ่ง มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
แล้ว
ยี่สิบแปดคนครับสำหรับเขตเลือกตั้งที่เจ็ดนี่
ไอ้ที่มือ
ผู้ที่ได้อันดับหนึ่งนะครับก็คือนางสาว
ผสมนั่นมัน ถือต้องบ่เนี่ยมันสิ
นิลดาอินศักดิ์นะครับได้สามหมื่นห้าพัน
ผิดใจแท้ หึ
สามสิบสองคะแนน
จังแล้ว เขาจังไดบุ
อันดับที่สองก็คือนายวิสิต
ไอ้
ชาตินะครับปัญญาชมรุจิจากพรรคภูมิใจไทยได้สามหมื่นแปดร้อย
เขาผู้ใดว่าเป็นคนเขาลงให้ มันผิดหลายมือโพดเด้ถ้ามันผิดผิดแห้งหลายโพด
เจ็ดคะแนน ก็ถือว่าทิ้งห่างกับประมาณ สี่พันกว่าคะแนน
งัว
ฮะ
งัว
เออ
หน้าตัวทุกคนตัว
ส่วนอันดับที่สามก็คือนาย
ทุกคน
บ่คันลงลงไล่บางทีมัน
ขออภัยครับก็คือพันตรีสราวุฒิศรี
ถือบ่
มันบ่ถือตี
วังครับ จากพรรคประชาชน
นั่นแหละ
คุณต้องหลังสงกรานต์
ได้คะแนนแปดพันแปดร้อย
เออนั่น
สิบหก คะแนน
มันคิดว่าโอ้
สำหรับเขตเลือกตั้งที่เจ็ดครับก็ถือว่ารักษาแชมป์ได้นะครับ
เขียนผิดบ่
ที่เขียนไว้นั่น
งัว
ยังเป็นแชมป์เก่าอย่างบ่เป็นทางการครับก็ถือว่ารักษาแชมป์ได้สำหรับ
เอองัวผสมหลังสงกรานต์
แล้วแต่เขามาลงให้
เขตเลือกตั้ง ที่เจ็
ลงว่าเดือนเดือนหยังก่อนเดือนสี่
ส่วนเขตเลือกตั้งที่แปดครับ เขตเลือกตั้งที่แปดนี่
เดือนสอง
เดือนสองวันที่สี่
อยู่ในพื้นที่ของ
เออ
เออว่าว่าเราไปเรื่อย
อำเภออุทุมพรทั้งอำเภอกับอำเภอห้วยทับทัน
แล้วพวกง่วงตัวง่วงสิออกก่อน
ทั้งอำเภอและก็อำเภอเมืองจันทน์นะครับทั้งอำเภอ
ก่อนง่วงข่อยเนี่ยมาสมที่หลังข่อยที่ออกเนี่ยที่ออกก่อนว่า
เออ
เอาเอาอีกแล้ว
น่ะ
ซึ่งเขตเลือกตั้งที่แปดครับผู้ที่ชนะก็คือ
แต่ว่ามันข่อยก็มันมันบ่แม่นนะก็ข่อยสิว่ามันบ่แม่นบ่แม่นแต่มันเป็นเรื่องไหน
นะครับ นายอา พลสันไกรภพนะครับจากพรรคภูมิใจไทยถือว่าเป็น
โทรไปถามว่า ผู้เขียนผิดเป็นว่าเออ
แชมป์เก่าครับได้
เขียนผิด
โอ้
คะแนนห้าหมื่นห้าพัน
ย
ว่าว่าเป็นหมอจังไดวะ
ห้าร้อยเจ็ดสิบแปดคะแนน
นี่ล่ะมันเฮ็ดหยังมันเฮ็ดพอลวก
ส่วนอันดับที่สองครับ นายมานพจรัสดำรงนิจนะครับจากพรรคเพื่อไทยได้ เก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ด คะแนนถือว่าทิ้งห่างกันประมาณ สี่หมื่น สี่หมื่น กว่าคะแนนประมาณ สี่หมื่นสามพัน สี่หมื่นสี่พัน คะแนนนะครับ ส่วนระดับที่สามได้ แปดพันแปดร้อยสามสิบสี่ คะแนนนะครับ ก็คือนายบรรจบชัยสารนะครับจากพรรคประชาชน สรุปว่า นะครับเขตเลือกตั้งที่แปดนี่ก็ยังรักษาแชมป์ได้นะครับสำหรับแชมป์เก่านายอาจพลสันไกรภพจากพรรคภูมิใจไทยครับ เขตเลือกตั้งที่เก้านะครับเขตเลือกตั้งที่เก้านี่เป็น พื้นที่นะครับของอำเภอราศีสไลยนะครับอำเภอยางชุมน้อยอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณอำเภอศิลาลาดและก็อำเภอบึงบูรทั้งอำเภอ เป็นเขตเลือกตั้งที่มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหลายที่สุดนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันสองร้อย ห้าสิบห้าคนนะครับสำหรับเขตเลือกตั้งที่เก้า ผู้ที่ได้คะแนนนำสูงสุดครับจากพรรคภูมิใจไทย ได้คะแนนนำ สามหมื่นเจ็ดพันสี่สิบ คะแนนครับก็คือนาย วิทยวัฒน์ไตรสรณกุล อันดับที่สองครับจากพรรคเพื่อไทยครับนาย ณฤชิตนะครับ จารุรัชกุลได้คะแนน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบเก้า คะแนนนะครับทิ้งห่างกันประมาณ เกือบ สองหมื่น คะแนน ส่วนอันดับที่สามครับ จากพรรคประชาชนครับนายพงเดชเดชกาได้ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ คะแนน กับเขตนะครับ เขตเก้านะครับบ่มีนะครับ เรียกได้ว่าล่มแชมป์ครับเพราะว่าแชมป์เก่านะครับแชมป์เก่านี่นะครับได้คะแนน เขตเก้านะครับถือว่านะครับเป็นแชมป์ใหม่นะครับล่มแชมป์เก่านะจากพรรคภูมิใจไทยก็คืออย่างบ่เป็นทางการก็คือนายวิทยวัฒน์ไตรสรณกุลครับ สรุปในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษทั้งเก้าเขตครับการสรุปเป็นในเรื่องของพรรคนะครับ
ปิ้งหมู
ก็คือพรรค
เอาดิบ่
ขอไปครับพรรคภูมิใจไทย
นี่
มี
แล้วกัน
ว่าที่สสในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนี่
หมูน้อย
ทั้งเบิดแปดที่นั่ง
ก็เนี้ยสิบบาท
คนส่วนพรรคเพื่อไทยนะครับได้พื้นที่สสได้
พูดเอง
สสในจังหวัดศรีสะเกษนี่หนึ่งคนนะครับจังหวัดศรีสะเกษเรามีสสในเก้าคน
อืม
เขตที่ลงแชมป์เก่า
คนที่ยังได้เงินอยู่ไปใส่หมดบ่
นะครับเขตสอง
จะบาทสามสิบบ่
เขตสี่
แม่นสามสิบบาท
คนที่ได้เงินอยู่ไปใส่หมดบ่
ฮะ
คนว่า
โอ้ยไฮโลเลยก็มีขึ้นแรกนู่น
การลงแชมป์เก่าในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษก็ถือว่า
ไฮโลอยู่
เฮ้ย
ความนิยมในเรื่องของตัวผู้สมัครหรือว่าการเมืองหรือว่าสิ่งต่างๆในจังหวัดศรีสะเกษจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเปลี่ยนแปลงหลายจากการเลือกตั้งใหญ่ในเทื่อ
เฮ้ย
ที่ ผ่านมา เป็นที่ในการ เลือกตั้งของจังหวัดศรีสะเกษครับ รับฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางรายการครับเดี๋ยวมาต่อไปช่วงที่สองของรายการข่าวและเรื่องครับ
อืม
ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาคปกติระดับปวชเรียนฟรี
อืม
ข้าวยี่สิบ
เอายี่สิบ
ค่าเทอมหน่วยกิตละ
อันนี้
เดี๋ยว
เออเอา บ่เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะงง
วิทยาลัยสารพัดช่างศรีสะเกษอาชีวะเรียนดีมีงานทำระหว่างเรียนมีทุนการศึกษา มีรายได้ระหว่าง
เห็นรถวันอาทิตย์มันบอก
แม่
บ่บ่ได้เขาไป เที่ยวก๋วยเตี๋ยวกินตั้งหนาโอ้ยบ่มีแรง
บ่แซ่บ บ่แซ่บ
บ่
เออ
จังมันบ่ต้องกินข้าว
อืมกินก๋วยเตี๋ยวหมดแล้วเขา
เบิดมื้อโอ้ย พวกอันโลกหมอว่า
อ่า
บ่ไหวแล้วถ้าเฮา
นุ่มอยู่
ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญเดือนสามปลาช่อนยกมือเข้าสู่
ยังอยู่แต่กระดูกมาแต่งงานเพิ่น
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งไทยและลุ้นรับโชคกับสาขาโชคทุกคืนเก้ากุมภาพันธ์เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีพิธีเปิดงานโดยผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกิจกรรมมากมายทั้งวันเวลา สิบเก้านาฬิกาชมการประกวดร้องเพลงประกอบหนังเรื่องวันที่สิบกุมภาพันธ์เวลา
พอแล้วบ่
ยี่สิบนาฬิกา
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
เสียงวิหกนกพงศกร วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์กลางคืนชมหมอ ซึ่งม็อบหนึ่งถึงไทยสายรักพร้อมทีมงานวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์
กระดูกตัวหนึ่ง ตัวยี่สิบ
นี่เดี๋ยวเลยเลือกคัดเลือกมาก่อน เดี๋ยวก่อนเลือกใครคนปั๊มมาเลยนะ
ตัว
ให้เลือกก่อนเออ
ตัวไหนมันมันมัน
เออนั่นแหละ
ตัวลาบนะ
สองจึงค่อยพอดี
ไว้กินมาเหมือนสองคน
กินเห็นเบิด
เห็นว่าหน่อยๆลาบไปหลายไหน
ใช้ตุ่มใช้ใบกล้วยน้ำเออก้านมันดีครับเอาไปเบิ่งไป
เพราะจะใส่หลายถุงกัน การเอาออก
การเรียนการสอนของอนุบาลที่ทันสมัยสู่ระดับโรงเรียนนานาชาติต่อไปกำหนดการ สิบหก กุมภาพันธ์ เวลา สิบเก้านาฬิกาเจริญพระพุทธมนต์สมโภชองค์ผ้าป่าเวลา ยี่สิบนาฬิกาชมหนังดังจากนันทวันภาพยนตร์อย่างเต็มรูปแบบ ณ สนามกีฬาบ้านสำโรงเขตใต้ตลอดทั้งคืน สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เวลา เจ็ดนาฬิกาทำบุญตักบาตรเวลา เก้านาฬิกาตั้งขบวนแห่หน้าวิหารหลวงพ่อพระตาเป็นเวลา สิบนาฬิกาถวายผ้าป่าสามัคคีพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธีในนามคณะครูและศิษย์เก่าทุกรุ่นขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้ให้มีแต่ความสุขความเจริญ
เอาวะ
ครับสำหรับช่วงนี้นะครับรายการข่าวในวันร่วมครับจะมีอยู่ในเรื่องของการเลือกตั้งครับ
เขาวะเขา
ช่วงที่ผ่านมาอัปเดตให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันในเรื่องของการเลือกตั้งในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับว่าที่สสในแต่ละเขตแต่ละพื้นที่
เขา เขาที่บาท อ่า
ไปเบิ่งภาพรวมของประเทศไทยครับทั้งประเทศตอนนี้นะครับผลอย่างบ่เป็นทางการนี่อันดับหนึ่งนะครับผู้ที่ได้สสแบบแบ่งเขตก็คือพรรค เรียกได้ว่าผู้ที่คาดว่าจะได้สสนะครับสูงสุดเรียงกันลงไปนะครับอันดับหนึ่งนี่ก็คือพรรคภูมิใจไทยครับ ได้ว่าที่สสแบบแบ่งเขตหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคนครับ คาดว่าจะได้จากบัญชีรายชื่ออีกสิบเก้าคนเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คน
หยุด
พรรคประชาชนมาเป็นอันดับสองครับได้แบบแบ่งเขตอีกแปดสิบห้าคนบัญชีรายชื่อสามสิบเอ็ดคนเป็นหนึ่งร้อยสิบหกคนครับอันดับสามพรรคเพื่อไทยครับ แบ่งเขตนี้ได้หกสิบนะครับบัญชีรายชื่อได้สิบหกรวมกันแล้วเจ็ดสิบหกคนครับ อันดับสี่ครับพรรคกล้าธรรมครับได้แบบแบ่งเขตในห้าสิบหกนะครับ ได้แบบบัญชีรายชื่อสองเป็นห้าสิบแปด พรรคประชาธิปัตย์ครับมาเป็นอันดับที่ห้าได้แบบแบ่งเขตเก้าคนแต่ว่าได้บัญชีรายชื่อสิบสองคนเป็นยี่สิบเอ็ดคนครับ ส่วนพรรคที่หกครับอันดับที่หกก็คือพรรคไทยร่วมพลังครับได้แบบแบ่งเขตห้าคนได้แบบบัญชีรายชื่อหนึ่งคนเป็นหกคนครับพรรคประชาชาติครับได้แบบแบ่งเขตสี่คนบัญชีรายชื่อหนึ่งคน รวมเป็นห้าคนครับ พรรคพลังประชารัฐนะครับได้แบบแบ่งเขตสี่คน แบบบัญชีรายชื่อหนึ่งคน รวมแล้วได้ห้าคน พรรคเศรษฐกิจครับ บ่มีสสแบบแบ่งเขตครับแต่ว่าได้สสแบบบัญชีรายชื่อสามคนครับ ส่วนพรรคที่ได้นะครับ บัญชีรายชื่อนะครับพรรคละสองคนครับ ที่เหลือนี่ก็คือบ่ได้แบบแบ่งเขตครับได้เฉพาะบัญชีรายชื่อก็คือพรรคเพื่อไทยได้สองคนครับพรรคร่วมไทยสร้างชาติได้สองคนพรรคไทยสร้างไทยได้สองคน ส่วนพรรคที่ได้ แบบบัญชีรายชื่อพรรคละหนึ่งคนนะครับก็คือพรรคไทยพรรคทวี พรรคใหม่พรรค มิติใหม่พรรคร่วมใจไทยพรรคประชาธิปไตยใหม่พรรคทางเลือกใหม่พรรคเสรีรวมไทยพรรครวมพลังประชาชนพรรคไทยภักดีและก็พรรคโอกาสใหม่
เก้าสิบบาท
แล้วเนี่ย
ที่อืมเพิ่นฝากซื้อ
ซึ่งนะครับ ผลการลงคะแนนออกเสียงประชามติอย่างบ่เป็นทางการครับนับคะแนนไปแล้ว
ซื้อให้ของฉัน
แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดนะครับ
ที่กิน
สำหรับการออกเสียงประชามตินะครับ
อืม
มีข้ามแดงมา
ที่มีการเห็นชอบนะครับหกสิบเปอร์เซ็นต์
อืมเห็นด้วย
สำหรับ
มันเรื่อง
การออกเสียงประชามติมีการแก้รัฐธรรมนูญนะครับ
ของเจ้านี่เขาเอาว่านี่
ว้าวเขาหนึ่งอยู่
แล้วก็บ่เห็นชอบครับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บ่ออก
ตัวนี้ใส่น้ำกันได้บ่
ความเห็นนะครับแปดเปอร์เซ็นต์
ใส่เลยใส่เลยใส่เข้าไป
นี่ก็คือการออกเสียงประชามติ ซึ่งสิ่งที่ที่เดินหน้าต่อไปหลังจากการเลือกตั้งนะครับก็คือในเรื่องของการประกาศผลรับรองผลการเลือกตั้งของสสครับอันนี้เป็นหน้าที่ของกกต ในการเลือกตั้งหลังมือเลือกตั้งสามสิบมื้อครับต้องประกาศผลการเลือกตั้ง ในหกสิบมื้อต้องประกาศผลการเลือกตั้งหรือสั่งเลือกตั้งใหม่หากว่าพบแต่ละพื้นที่ที่มีการเลือกตั้งใหม่นะครับ การประกาศผลเลือกตั้งในสามสิบมื้อครับกรณีตรวจสอบเห็นว่าการเลือกตั้งเป็นโดยสุจริตและเที่ยงธรรมการประกาศผลการเลือกตั้งภายในหกสิบมื้อก็คือกรณีมีเหตุอันสมควรสงสัยว่าการเลือกตั้งบ่สุจริตหรือเที่ยงธรรมครับว่าง่ายๆก็คือยึดหลักปกติก็คือสามสิบมื้อภายในสามสิบมื้อ นะครับที่มีการประกาศผล การเลือกตั้ง ก็ที่เดินหน้าในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลกันต่อไปสามสิบมื้อนี่คืออย่างสูงครับกกต.อาจจะบ่ต้องการ ในเรื่องของการ ประกาศผลนะครับสำหรับการเลือกตั้ง ต้องใส่บ่ถึงสามสิบมื้อก็ได้ครับนี่ก็คือซึ่ง
หยังเนาะบัดนี้เนาะเด็กน้อยวัยรุ่นนี่มันสิกินหยังเนาะ
หลายๆช่องทางเป็นก็คาดการณ์กันว่า
เล็กน้อยวัยรุ่นบ่กินปีก
ที่ได้รัฐบาลใหม่
เอาว่าปลาทู
อย่างเร็
ปลาตู้หอม
ตัวนี้ปิ้งเท่าไหร่
สามห้า
สงกรานต์ครับตอนสงกรานต์พี่น้อง
ตัวนี้ดิ
ตัวนั้นก็สิบบาท
ตัวนี้แหละ
นายกคนใหม่
พอฟังอยู่
รัฐบาลใหม่
ตกปลาบ่นี่
มีการ
ปลาสามสิบบาท
งบประมาณสิ่งสำคัญในเรื่องของการ
เอาปีกจะนั่น
สงกรานต์
อีกอัน
ตัวนั้นเป็นเท่าไหร่น่ะสี่บ่
สี่
เอาอีกสอง
สองเป็นหกสิบ
ถ้าไปเบิ่งในเรื่องของว่าที่สสครับพรรคภูมิใจไทยได้สูงสุดหนึ่งร้อยแปดสิบสี่คนครับรองลงมาก็คือพรรค
เอาเท่าไหร่
คน
กินตับที่ไหม
เป็นรัฐบาลใหม่ครับ
เท่าไหร่ พี่ละสี่บ่ปิ้งตับ
ต้องโหวตนายก
ตัวไหนที่ให้
เอาสี่ไหมบ่ก้อง เออสี่ไหม
หลายที่สุดสสในสภานี่มีห้าร้อยคนครับแต่ว่าในสภาก็มีวุฒิสภาหรือว่าสวอีกสองร้อยคนเป็นเจ็ดร้อยคน เพราะฉะนั้นคนที่ที่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีและก็ที่ได้ตั้งรัฐบาล ที่ได้เลือก คณะรัฐมนตรีมาบริหารประเทศในแต่ละกระทรวงมีกระทรวง
หก ร้อยพอดีครับ
นะครับแล้วก็มีรัฐมนตรีช่วยอีก ก็ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นคนตั้งทีมงานในการที่จะบริหารประเทศ นายกรัฐมนตรีคนใหม่ครับต้องได้คะแนนเสียงในสภาครับหรือว่ามีคนยกมือให้รวมถึงสสสวเป็นเจ็ดร้อยคนต้องเกินครึ่ง ครึ่งของสภาก็คือสามร้อย สามร้อยห้าสิบคน สภามีเจ็ดร้อย
สามพัน
ต้องพรรคภูมิใจไทยหรือว่า
เท่าไหร่
มีที่นั่งสส
ทองเท่าไหร่จ๊ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่
ทองเท่าไหร่
แต่ยังขาดอีกประมาณ
เจ็ดสิบ
ร้อย ประมาณร้อย ถึงที่ได้สามร้อยห้าสิบนะครับแต่ยังขาดอีกประมาณร้อยหก นะครับร้อยหกร้อย ต่อไปครับร้อยห้าสิบเอ็ดคน
หกสิบ หกสิบห้า
มันจะบาทสามหา
อืม
สามหาหกหาแล้ว
อาจจะได้เห็นในเรื่องของการจับมือของพรรคการเมือง เพื่อที่จะร่วม กันจัดตั้งรัฐบาลครับ ครับได้ออกมาในรูปแบบที่บ่สามารถเป็นรัฐบาลพรรคเดียวได้ ก็ต้องเบิ่งกันอีกว่ามีการจับคู่ทางการเมืองแบบใดนะครับ
สมปลาก็มีเด้อสมปลา
เป็นรัฐบาล
พอดีเนาะ
รัฐมนตรีแต่ละกระทรวงครับ ติดตามผลงาน
โอ้ทำไมไหลก็โตตัวนี้
มาแม่เด้อก็แม่
เราก็ว่ามาละ ความสุขบ่มีแนวบ่ดีถึงมาใจ สุขใจสบายใจทุกท่าน สวัสดีครับ
เอา
อ่าใช่
หมูสามอย่าง หาหมอ
ของหลวงไม่ใช่ของ
มาหาหมอ
เอาวัดความดันตรวจเลือดตัว หมอนัดมื้อนี้
ว่า ได้ถ้าข่อยรู้ว่าหมอนัด หมอนัดมันนี่บ่พี่แบบ
นี่นี่
อย่างไม่เป็นทางการพรรคภูมิใจไทยมีคะแนนสูง
บ่บ่
บ่เอาไก่
บ่นี่บ่
ชนะกันหลายมันเลย
โอ้ขาด
โอ้ยชนะกันหลายบ้านเฮาก็ชนะกันหลายบ้านเฮาได้หกสิบกว่าหกสิบสาม กับเก้าสิบเก้าสิบห้าบ่ ข่อยไปเป็น
ไปเป็น
ขาดหลายบ่กันโอ้ขาดหลายเบิดสั่นคือว่า
เออ ข่อยข่อยข่อยไปเป็นคณะกรรมการคนเดียวมาเจอแจ็คพอตเขาเขาแม่งเอ้ย
ตามมัน
ค่ะ
ได้หยัง
ไอ้น้ำตายอยู่ในเมือง ฮะ พี่น้องตาย พ่อใหญ่อันน่ะ
ผู้ใหญ่ตุ๋ยไปโว้ยว่าไอ้แม่เอ้ยกูเป็นทีเดียวมึงก็แจ็คพอตแตก
ที่หยังก็ไปรู้ว่า
ก็เพิ่นไปโว้ยว่าว่าผู้ใหญ่แดงอะไปเฮ็ดอันนั้น
คนบ่ถือกัน
อ้าวตับ
ปลาปลาทูเอาบ่
ตับไม่มี บ่พ่อ เออเอาเขาแน่ทราบว่าเพิ่นไปไหว้ไหว้ไหว้แดงเป็นผู้อันนั้นเขาก็เป็นคณะกรรมการ เขาเป็นหัวหน้าทั้งข่อย
สี่ เจ็ดเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้าเขายี่สิบ
เออ
เป็น เก้าสิบห้า
เอาปิ้งหมูไข่ปิ้งหนึ่งเออ
ร้อย
เออ
แต่เขาก็ตั้งมาเป็นคณะกรรมการเนาะ
เขาไปโว้ยไหว้ว่าผู้ใหญ่ไปหาจับหยังเขา
จับกระซ่าแล้วเขาไปเรียกสสเนาะ